ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ ขออภัยค่ะ จังหวัดเชียงราย ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างกุฏิที่พักสงฆ์ โดยท่านประธานผ้าป่าคือกัลยาณมิตรเพ็ญจันทร์ล้อจักรชัย และกัลยาณมิตรวาสนาเรืองรักลิขิต พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญทุกท่าน ได้พร้อมใจกันมาทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา ด้วยใจที่ปิติเบิกบานในบุญค่ะ โดยพระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก เปรียญธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า ซึ่งทุกท่านได้ร่วมใจการปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์สงบนิ่งค่ะ ก่อนที่ประธานผ้าป่าจะได้กล่าวคำถวายผ้าป่าและคณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายต่างๆตามลำดับนะคะ ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรม และบริวารผ้าป่า น้อมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่เบิกบานในบุญ สำหรับการสร้างที่พักอาศัยถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อใช้ในสถานที่เพื่อใช้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ได้ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือให้อายุวรรณะสุขะพละ เรื่อยไปจนถึงการบรรลุมรรคผลนิพพานค่ะ เพราะเมื่อพระสงฆ์มีสถานที่สำหรับประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ ก็ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง มีผลการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้า ซึ่งท่านนะคะ ผู้ที่นำความรู้นะคะ เกิดจากการศึกษาธรรมะทางด้านปริยัติปฏิบัติจนถึงขั้นปฏิเวทก็จะไปเผยแผ่ต่อชาวโลกต่อไปค่ะ สันติสุขอันไพบูลย์ก็จะแผ่ขยายไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ผลจากการที่สนับสนุนงานพระพุทธศาสนาอย่างนี้ก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวของผู้นำบุญหรือว่าผู้ที่สนับสนุนทุกๆท่านเลย ให้ได้รับอานิสงส์แห่งบุญเช่นนั้นทุกประการ ในเบื้องต้นนะคะ ก็เป็นผู้ที่จะได้รับความสุขความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะความสุขทางใจค่ะ เพราะเป็นต้นทางแห่งความสุขที่เริ่มจากการให้ค่ะ